มาต่อกันเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นยอดเลยครับ
เร็วปรับเช้า
ก็เมื่อกี้อัดเสร็จแล้วก็มาอัดอีกรอบเลย
เร็วๆปรับเช้า
ไม่เอา ล้อเนี่ย
แม่จะไปเอาของ
no no
no no ต้องปรับเดี๋ยวนี้
อย่าโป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 เดี๋ยวให้ดิฆ่านะเว้ย ถ้าแกโป
เย่ฝนหายตกแล้วพ่อยังเป็นอิสระหน่อย
หายแล้วเหรอ
เออ
ของแกก็หาย
พี่ยังวะ
เดี๋ยวจะเซฟ
โอ้บุ๊กยังไม่หายตก
เดี๋ยวปรับให้มันหายแป๊บนึงอันนี้แปลว่าฝน อันไหนว่าฝน
อันแรกเปล่าไม่ใช่
ว้าว
เอ้ยนี่ไงอ๋อในที่สุด
อ๋อ
ฟ้าร้องแทน
เออเขายิงช่วยนะ เออพี่ หาแกะหาแกะหาแกะ ในถ้ำมีของใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายลงแบบนี้ไม่ดีเลย
พักหน้าเรามาสร้างสนามบอลกันดีกว่า
<laughs>
นะ เอาวะล่ะ
สร้างทำไม
พี่ปุ๊กของแก้มเห็นปะ
ไม่เห็น
สนาม
แค่ตายในถ้ำ
แก้มตายในถ้ำ
โอ้ย เกือบคาบชุดเกาะแล้วไม่ล่ะ เฮ้ยใครก็ได้ฆ่าสไปดี้ดิไอสเกลดิ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่หลังไงน่ะ
โอ้ดิก็ตายอยู่แล้วน่ะ
โอ้ยจะตายแล้วจะตาย
มันยืน
โอ้ยยังกับพี่ก็ไม่ตายเอามาตายก็ตายวะ
แล้ว
มา
ฉันจะต้องฆ่า skeleton ให้ได้
นั่นไง ตายเลยเห็นไหม
มันตายแล้วแหละปุ๊กโดนยึดประหาร โอ้แก้มขโมยของบุ๊กหมดเลย
ไม่ของของข้า
แก้มเผลอเก็บ อ่ะ
เอาบุ๊ก
เอาไปเถอะเดี๋ยวพี่แค่ต้องการนั่นน่ะ เอาเก็บไว้เลขอะกับแก้มมันเก็บไว้
เอาเผื่อแก้มตายอีกอะ
เอามาก็ได้
เอาบุ๊กก็เตาไผ่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เอามุมหม้อหุงข้าวไปเลยเอ้ย
เอาไปไว้ในบ้าน
โอเคเอาเตาไฟ
ระวังหลังด้วยซอมบี้อะ
เตาไฟ
ระวังหลังด้วยนะเว้ยซอมบี้
เอาเตาไฟเรายังไม่มีอีกเหรอ
<coughs> นี่ไงของใครเนี่ยแก้ม
หืม
โอ้ยซอมบี้
เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่นี่มันดิน
เนาะ
เฮ้ยเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โทษโทษ
สตีฟถูกฆ่าโดยดิ
เกิดในบ้านเกิ
เอ้
ดในบ้าน
ยใครมาตีตูดฉันนั่นเนี่ยตายเลยดีนะพกแค่ดาบ
ข้ามาช่วยแล้วอัศวินไม่ใช่
ปุ๊กก็ดาบยิงมา
อัศวินผู้เชียนชา
อย่าอย่า
ปุ๊กก็ดาบยิงมา
อย่า นู่นดาบตรงนั้น อย่าอย่า
ดาบก็ผม
ขอร้องเธอปรับช้าสักทีได้ไหม
ใกล้เช้าแล้วเนี่ยโอ้ยจะปรับทำไม
โอ้เป็น มันไม่เป็นไรหรอก
อย่าโปรดิแก้ม ไม่ดีนะเว้ยไม่ดี
เออ
เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกเฮ้ยโปรอะไรแบบนี้ มันจะไม่ดี
ขี้โกงก็พอ
นั่นแหละมันก็เหมือนกันไม่ใช่อ่ะ
ไม่เหมือน โปรนี่มันโปรแบบโปรเพชรโปรอะไรไง
ไปตัดไม้ก่อน
เอ้ยพี่ต้องการขนแกะอีกขนเดียวเอ้ยนั่นไงแกะ มามอบชีวิตให้ข้าซะ จงหายไปซะ ไป
เฮ้ยไปตัดไม้กัน
ต้อง
เฮ้ยแก เฮ้ยขอที่ขุดหน่อยดิ
โอ้โหใครทำแกะเป็นรูปร่างแบบนี้น่าไร้เลียงสาจริงๆ
<laughs> ไปพี่ครับที่นอนให้พวกนายได้แล้ว
สงสารมันดิฆ่าไปแล้ว
ไป go go go
เอาบุ้งไม่ฆ่าไอ้บุ้งไม่เอาอันนั้นอ่ะ
เอาเลย
อีกตัวหนึ่งอ่ะ หรือว่าครบแล้ว
ครบแล้ว
ได้ขนแกะเท่าไหร่
6นี่ครับได้ 2อันพอ
โอ้ ไม่พอมี3คน
มาเข้ามาดูเลย
อ๋อบุ้งมีอันนึงนี่หว่าที่นอนอยู่ในบ้านอันนึงใช่ป่ะ
มา อ๋อ ใช่พี่ต้องนอนกลางเลยพี่จองไว้
เออไม่เอา
แต่ตอนนี้ใครก็ได้ไปหาอาหารเลย
หมูกันหาลัชนี
อะไรแก้มเหมือนแก้มเหวออะ
หมูจงเสียสละให้ข้าเถิด
เอ้ยใครก็ได้ไปสร้างไอ้นี่หน่อย
ไก่ชันหารัชนี
อะไรแก้มเหมือนแก้มเหวออีกแล้วอะ
จงเสียสละให้ข้าเถิด
ไม่น่าพาแก้มมาอัพคลิปเลย
ตาย ตาย ตายตายไอไก่ตาย
อะไรไก่ตาย
ตาย
ไก่นะไก่
เสร็จฉัน
เอ้ยอะไรเนี่ย
หมูหมู
เอ้ยเอ้ยค้าไม่ดิ
ครับเหรอวะ
เนี่ยมันทำอะไรได้ไม่รู้
เจอหมู เจอหมูหมูเอาชีวิตมาให้ค่ะ
ค้าไหม
เออมันใส่อะไรนะน้ำเนี่ยหรออะไร เอาไว้ใส่น้ำอ่ะ
ไก่
ขาดถัง
เจอไก่อีกแล้วโอ้
นั่นแหละยอด
โชคดีเลย
ยอดเยี่ยมจะจริง
ไก่เสียสละให้ข้าจะนะเจ้าไก่
อ๋อ เฮ้ยขาดน้ำขาดน้ำโอ้นู่นไงน้ำ
ชาชา
พอดีเลย
บุกได้ถังยัง
ได้แล้วโอ้มันยอดมาก
ใครหิวอาหาร
อย่าพูดสวนกันดิ
ใครหิวอาหาร
พี่
มาดิแกมีอาหาร
เอาไปไอ้นี่ก่อนนะเว้ย
ทำไมต้องทอดด้วยทำไมไม่กินดิบๆ
โอ้ยมันไอ้นี่น้อย
ได้ขนแกะหนึ่งอันแล้ว
ดันหน่อยเด็ พักหน้าเราทำอะไรดีสนามปะ
เล่นต่อเนี่ย ทำสนามอะ
หรือว่าจะเอาไว้พักเงินถ้าเราเล่นเสร็จ
เอ้ยทำไมพี่ไม่เห็นน้ำในนี้วะ
นี่เห็นนะ
ใช่เหรอ
น่ะมีน้ำแล้วเอาน้ำหายเลยบุ๊กออกมาแล้ว
เก็บของไว้ในนี้
ใครมีไม้เยอะบ้างครับกล่องครับที่เอไม่ใช่กล่องเก็บของ
คาบมาแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ย ไอ
มันแค่ตักน้ำเลย
ขวดน้ำอะคาบไงวะ ที่มันเป็นขวดอะ
ขวดน้ำแบบไหนวะ
เป็นขวดที่เอาไว้กินน้ำอะ
อ๋อไอ้ที่มันเป็นแบบขวดแก้วนะ
อือหือ
อ๋อ
ทำไงอะใครรู้มั่ง ฮะ
ติ้งตองติ้งตองติ้งตอง
เด็กรู้วะ
อุ้ยน้ำ
ไม่รู้ดิลืมจำไม่ได้ไม่รู้ด้วยแหละ
เอาหลุดออกจากเกมนะครับ
น่าหลุดเลย เพราะว่าเมื่อกี้เขา
ไฟดับ
ใช่ครับ
ดับไฟเลย
ดับหมดยกเว้นโทรศัพท์
เด็กเข้ามาเลย สัญญาณยังไม่มามั้งรอก่อน
หลุดเลยเห็นไหม
โอ้ยหิวจริงๆนั่นไงมาแล้ว
ถือว่าแล้วมันต้องหลุด
แล้วก็เดิน
ไม่ขึ้นนะเว้ย
พูดผิด
กัน
บุ๊กออกใหม่ดิ
น่าดิกดูสัญญาณหรือไปดูดิเด็ก
บุ๊กไปดูดิ
แก้มไปดูดิ
แล้วมัน
ไม่รู้ว่าดูไง
ขอสต็อปนะมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็เน็ตหลุดครับ มาต่อเลย น่าจะอัด3 part นะครับแล้วก็หยุดหน่อยแล้วก็ค่อยอัดวันหน้าแก้มาปะ
มา
พรุ่งนี้นะ มาปะ
ไม่รู้ว่าแม่จะให้มาหรือเปล่า
โอ้โหน้ำใกล้ๆตรงนี้ก็มี โอ้พี่จะตายแล้ว
โย
อ๋อเนื้อซอมบี้ใช่เลย
ว่าจะเก็บสักหน่อย
สดชื่น เรายังรอด
อุ้ย เก็บไม้ก่อน
สวัสดีครับคุณเคยเจอผมหรือเปล่า
เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
ตัดเด้ ใครเอาโคพี่ไปวะตั้งหลายโค
อุ้ยถ้ำ ไม่ได้เอาไปนะคะ
ทำไม โคแบบโอ้โหจะเอามาย่างเนื้อแล้วหน่อยโคหาย เท่าไหร่22ป่าวะ
อะไร
โคประมาณเท่าไหร่ หาโคอยู่
บอกไปดิอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้
ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับ แต่ตอนนี้เราลงมาเอาของแล้วก็ขึ้นไม่ได้
ว่าแล้วเกือบหลงทาง
โอ้เจอดินอีก โอ้
ใกล้มืดแล้ว
เป็นอะไรที่ดีมาก
เออไปฆ่าแกะเฉยเลย
เฮ้ยดิก ไอ้นี่ดิกอะไร
เออ
สร้างไอ้นี่
สร้างอะไร
ตัดไม้ไม่เยอะๆแล้วก็สร้างไอ้นี่ไง
สร้างเลยนะ
สร้างปลูกผักอะเราจะมาปลูกผักกัน
เออ
เออโอเคอ่ะ
แต่อาจจะทำยากหน่อยนิดนึง
หรือเปล่า มันไม่ยากตัดไม้มาตัดไม้มา
มันจะต้องหาอะไรหลายอย่างเลยดิ
หลายอย่างพี่ได้เมล็ดมาแล้วน่ะ
เอาเหรอ
เนี่ยเมล็ดอะไรเมล็ดฟักทอง
เราก็ทำที่นั้นด้วย
อะไรอะ ทำอะไรอ่ะ
พรวนดิน
ทำทำไมวะ เออใช่ต้องทำ
เขาก็จะมานั้นเนี่ย ที่มันแบบ
ทุบๆอะแล้วก็ให้ปลูก ว้าว ดิ้งมาดูนี่เด็ก
ใครทำวะเนี่ย
ๆไม่รู้ดิ
ก็ตกไปคืออะไรวะ เอาฟุกยาดี
แก้มมาดูซอมบี้ดูดิโคตร เออดู เข้าไปดู
โอ้ซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
มาดูเนี่ยดูเนี่ยเด็กสุดยอดนะ
สุดยอด
เด็กมาดูเลย
ใครทำอ่ะ
ไม่รู้ดิมาดูแก้มมาดูใกล้ๆอย่ากลัว เออแสดงความสามารถให้ผู้ดูชมดูหน่อย อย่ากลัวดิแก้มแค่ซอมบี้เอง
เดี๋ยวพี่ปุ๊กกับพี่ดิ๊กก็ตีแก้มลงไปหรอก
ไม่ตีหรอก แล้วใครไปทุบอ่ะ
แก้ม
โอ้ยเอ้า อุตส่าห์จะกระโดดลงไปซะหน่อย
มันจะตีเรา
ใครก็ได้ตีพี่หน่อย พี่จะตายแล้วเอือนั่นแหละ เฮ้ยใครก็ได้ไปสร้างที่ปลูกผักนี้หลังคาไปตัดต้นไม้อะไปตัดมา
แกกำลังขุดเหล็กอยู่
ต่อไปดิจะทำสนามราชมังว่ะ
เออตัดไม้ก่อน
ต้องใช้ดาบด้วยเวลาตัดไม้
แล้วแต่เลย แก้มตัดไม้ดิให้ได้เยอะๆเลย64 64ทุกคนต้องได้ไม้ให้เท่า64
โอ
เวอร์ไปเปล่า
้
อ้าว30มันก็ได้ถึง64อะดิ ใช่ป่าวะ
ก็ได้ ตัดก็ตัด
พี่จะตัดประมาณ60อะไม่ก็64
เดี๋ยวแกไปตัดเดี๋ยวแก
เอาไม้ไหนดีบุ๊ก
ไม้แบบนี้นะไม้แบบนี้นะ เนี่ยไม้แบบนี้นะ
หยิบอะไรวะ
ไม่เอาไม้ที่คราฟได้ไหมอ่ะ
อ่ะยังไง
เอ้ยเอาไม้ที่คราฟได้ไหมอ่ะ
ยังไงมาที่ครับ
ไม้ที่คราฟแล้วอ่ะ
เอาได้แต่ต้องเป็นสีแบบยังไงไม้โอ๊กอะใช่ป่าวะ ไม้อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวดูอ่ะ เออไม้โอ๊กต้องเป็นไม้โอ๊กเท่านั้น
ไม้นี้ไงไม้โอ๊ก แล้วแก้มจะไปตัดจากที่ไหนไม้ที่มันแปรรูปแล้ว
เออ
เอาก็มาครับไง
แล้วแต่เลย
ไปหามาจากไหนล่ะ
ใกล้มืดแล้วอ่ะ
มืดแล้วไงอ่ะ โอ้12แล้วจะจบคลิปแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
13 14ก็น่าจะจบแล้วคลิป อัด3คลิปเลยไหมเด็ก
ทุกคนอยู่ไหน
อืม
หรือ4
สาม
3
ไม่รอกันบ้างเนาะ น่ารักเจ้ามากเลย
EP 1ไอ้ซอมบี้เกิดแก้ม
ช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้
<laughs> ใช่เลย เนี่ยวะ
แกกำลัง
โอ้
ไอ้บุ๊กเดียวแองแอปเปิ้ล
อ้าว โทษว่ะ ใครมาตัดไม้สีขาววะ
แก
เขาไม่ได้ให้ตัดไม้นี้ โอ้ย เนาะ
ก็มันไม่มีไม้แล้วว่ะ
โอ้โหไม่มีไม้พูดได้ไงเนี่ย
ก็มันมืดอ่ะ
โอ้โหย
แก้มไปหาตัดไม้อื่นไม่ใช่ไม้ขาวโอ้ย
ก็อยู่ข้างๆใกล้ๆแก้มน้อยเด้คนยิ่งกลัวอยู่
รู้แค่เกมกลัวทำไม
กลัวทำไม เออ
คนจะตายก่อนนะสิ
ตายก็ตายไปดิเกิดใหม่ได้
เดี๋ยวมาได้หรือแกล้งแก้มด้วย
อุ้ยแอปเปิ้ล
จะกลัวเนี่ย
เดี๋ยวปรับมีชีวิตเลย
เนาะก็จะมีชีวิต
เอ้ยไม่มีชีวิตอะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เสกซอมบี้มาเยอะๆรู้เรื่อง เดี๋ยวได้รู้เรื่อง
ไปที่ไหนแก้มก็โดนฆ่า
อือฮึ
<laughs> ในบ้านก็มี100 ตัว
จบคลิปเลยดีกว่า ผมก็ขอจบคลิปครับเจอกัน part หน้าครับ